สะบัดหมุนสามรอบทำโดนัทเมื่อเขาเสียแปด
คลึกครื้นกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็
ซึ่งสังเกตว่าข้างหน้านี่หลากสีมากเลย
เออ
ใช่ไหมคุณ โอ้ยมีเขินอาย